สวัสดีค่ะ อยู่กับเราในช่อง DinoSaurChannel นะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งพี่ Dino เช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากๆมากจริงๆ ไม่ได้ถ่ายมานานแบบนานจริงๆ เราจะมาแกล้งเมินพี่ Dino กัน ดูว่ามันจะหัวร้อนแค่ไหน ดูมันจะโมโหแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อยากให้แกล้งอะไรก็เมนเข้ามานะ เพราะว่าตอนนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน เพราะไม่ได้ถ่ายมานานมากแล้วอ่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมคลิปกันนะ เอาละ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องแล้ว เรามาตั้งกล้องไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันก็ไปเข้าห้องน้ำ มันไม่รู้ว่าเราจะแกล้งอะไรมัน หรือว่าเราจะทำอะไร เดี๋ยวเรารอดูนะว่ามันจะแบบโมโหหัวร้อน มันจะทนเราได้แค่ไหนอ่ะ ไปดูกัน จะไปนอนอยู่ตรงนู้น
ทำอะไร ถามไม่ตอบ ดูอะไร
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ดูอะไร ตัว เอ้าเป็นอะไร
เธออยู่นี่ฉันจะอยู่ไหน
อยู่ในใจเท่านั้น
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองแย
ตัววันนี้มีบอลด้วย
แรงหนีแรงมันโอ้ยตอมหูเลยนะ
อะไรแมลงหวี่แมลงวัน
คลิปแม่ง
เดี๋ยวเขาดูอะไรชิ้นเนี่ยรูปวงที่มันบอกว่า เอ้า เอ้า อะไรวะ
โอ้ยลูก โอ้ยเกือบตาย
เป็นอะไร งอนเหรอ
จับทิ้งจับทิ้ง
งอนเหรอ อ๋อ
หิวน้ำว่ะ
นี่ เอามาให้แล้วขอรับ
อิ่มเลย
อิ่มอะไรยังไม่ทันกินเอากิน
โอ้ย เช็ดหน้ามากเลย
สวยเป็นไปแล้ว
โอ้ยหิวน้ำมากเลยเนี่ย
เมื่อกี้กูก็เอาให้มึงกินแล้วนะมึงไม่กินหรอ ชิบใจ
เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้งเด้ง
มาเด้งตูดใส่ทำไมเนี่ย ตัวหิวไหม
ออกกำลังกายดีกว่า โอ้โห หลังลั่นนะโอ้ยดีมาก
ตัวหันมาคุยกับเขาหน่อย ตัวไม่พูดกับเขาอ่ะ นั่นยาดมตกเก็บขึ้นมาเลย ตัว เอา เก็บขึ้นมา โอ้ยก็หาไม่เจอ
โอ้ยร้อนอ่ะ โอ้ย
เตะกูที่เบอร์เหรอ นะ กูหิวจัง
โอ้ย
มึงต้องการอะไรจากกู คุยด้วยนะตัว คุยกับเขาหน่อย งอนอะไรเนี่ย
แรงดี
มึงบอกว่ากูเป็นแมลงหวี่แมลงวันเหรอ นะ อุ้ยชั้น18ไม่มีแมลงหวี่แมลงวันเว้ย
โอ้ยอะไรมันมาตอมอยู่แถวนี้เนี่ย
อันนี้มึงกวนส้นตีนกูแล้ว มึงกวนส้นตีนกูแล้ว
โอ้ยขวางทาง
โอ้ก็เจ็บหูเลยอ่ะ ตัวมึงพูดกับกูดีๆดิมึงเป็นอะไรมึงงอนอะไรอ่ะ มึงงอนอะไร
โอ้ยร้อนว่ะ
งอนอะไรเปิดแอร์อยู่
หมดไอ้เนี่ย
<laughs> อุ้ย หล่นแล้วเก็บเข้ามาเลย ดิ้นไปดิ้นมาทำไมเนี่ยเก็บหมอนข้างขึ้นมาตัว เก็บหมอนข้างขึ้นมาให้หน่อย ปิดหู ตัวน้ำหนึ่ง ไม่คุยกับกูเนี่ยเออรู้เข้าไปผู้ชายอ่ะ นับสอง พูดก็ยากพูดก็ยาก
โอ้ย เจ็บตีน
ตัวกูเจ็บนะ
ออกกำลังกายซะหน่อย เออ
เดี๋ยว
เมื่อย
ทำอะไร
เหยียดร่างกายซะหน่อย
อย่ามึงอย่า มึงเป็นอะไร มึงอยากไปเลยมึงอย่ามาใกล้กูกูเจ็บตัว
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ใครทำอะไรวะ
แล้วตัวหันมาคุยกับเขาดีๆสิแล้วตัวเป็นอะไรอยู่แล้วเนี่ย เขาเริ่มหิวแล้วเนี่ยไปกินข้าวกัน ตัว
เฮ้ยผีหลอกหรือเปล่าวะ อย่ามาหลอกหลอนกันเลยนะ ลูกขอโทษโอ้ย
ผีหลอกผีหลอก
ทำลูกทำไม
ผีอะไรจะสวยเอ้ยผีอะไร อะไรพูดอะไรวะ ตัวหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามา เป็นอะไร
โอ้ยอะไรใครวะเนี่ยใครมากวนเลยนักหนาเนาะ
แล้วมึงเป็นอะไรกูคุยกับมึงเนี่ย
เป่าหูนั่นแหละแรงหนีแรงมัน โอ้ยกลิ่นเน่าอ่ะ กลิ่นเน่าแล้วอ่ะ กลิ่นเน่ามาแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ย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  เออ
เป็นไงล่ะ เวอร์เวอร์
โอ้ยอะไรมันเจ็บหัวจังเลยเนี่ย
ตัวก็หันมาคุยกับเขาดีๆจะเป็นอะไรในนี้แล้วตัวเป็นอะไร จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม งั้นกูเลิกนะ
โอ้ย
ถ้ามึงไม่หันมาคุยกับกูกูเลิกจริงๆนะ
คลิปอะไรใครจะเลิกกันอยู่นี่นะโอ้ยหงุดหงิด
หนึ่ง หันมาคุยกันดีๆเขาทำอะไรผิดอีกแล้วเนี่ยถึงตัวถึงไม่คุยกับเขาอ่ะ อุ้ยลืมไปเลยเป็นแมนอยู่นี่หว่า
โอ๊ยมาเช็ดหน้าเช็ดตาหน่อยแล้วโอ๊ย
อีควาย แม่งอะไรนักหนา ฮะ
คลิปตลกแต่ว่า เอาลูกสู้มัน
ตัวมาคุยกับเขาเขาขอร้องแหละ อุ้ย มึงหนีแล้วนะ อุ้ย มึงหนีแล้วนะ ตัวแท้ งั้นกูเลิกกับมึงนะถ้ามึงไม่หันมาคุยกับกูดีๆอ่ะ
จุ๊บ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  จุ๊บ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 
เหี้ยอะไรเงา หมัดไส้มึงจริง
โอ๊ยเสียงใครคะ
เดี๋ยว เย็น ปิดไว้ ตัวหันหน้ามา
โอ๊ยใครอะไรมายุ่งอยู่นั่นแหละ
ตัวหันมาคุยกับกูดีๆสิถ้ามึงคุยกับกูเลิกจริงๆนะไม่มึงก็เลิกไปเถอะควายกูไม่อยู่แล้ว
โอ๊ย โอ๊ย ตัวไปไหน ไปไหน
กูอยู่แล้ว
ไปไหน
กูจะเลิก
ขอโทษถ่ายคลิป
คุยด้วยไม่คุยด้วยอะไรนั่งหนาก็ไม่รู้
อ๋อ โอ้ยน่ามาสับมาถ่ายคลิปแก
คลิปเหี้ยอะไร
ถ่ายคลิป
เตะกูอีกด้วย
เขาคิดว่ามันแรงวันตอบตี
แมลงวันพ่อมึงอ่ะแมลงวันพ่อมึงอ่ะ เอ๊ะ
เกิมเกิมเหรอฮะ เกิม
กูงอนอยู่นะ
เออ
มึงมาตีกูทำไมอ่ะ
ขอโทษค่ะนะ
กูไม่รับ กูไม่รับ ไม่
จุ๊บปี้จุ๊บปี้จุ๊บปี้
ควายคุยได้ตั้งนานไม่คุย ลีลา
มาดูลูกเรา
ลูกเราพ่อมึงปวดขี้มึงปวดขี้
ไปจบคลิปให้หน่อยเหรอ
คิดว่าอะไรไม่เอาแล้วเสียลมหงิดไม่
เร็วๆจบคลิปให้หน่อย เร็ว เร็วเร็ว
คิดไปเข้าห้องน้ำ
ไปจบคลิปไป ไป
ความโน้ตีนสัตว์
ไปเลย โอ้ย โอ้ย ไม่เอ้ย วันนี้ก็ <laughs> จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะคะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาได้นะคะใครอยากให้แก้ยังไงอีกก็เม้นมาได้นะคะเพราะว่าอันนี้ก็แบบเบาๆสุดท้ายก็หัวร้อนแหละไอ้นายรับไม่ได้หัวร้อนไปเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สำเร็จเด้อภารกิจวันเนี้ยหัวร้อนไปละ